หัวขโมยแห่งบารามอส ดาบแห่งกษัตริย์ ตอนที่ 22 สองพ่อลูก เดอบาโร พาปัตตภี อุ๊บ น้ำลายขมๆพุ่งขึ้นมาเป็นระลอก คทาพิพากษา อุ๊ฟ คราวนี้กลิ่นเขียวๆเริ่มโชยหืน เว็บ เวทก๊อปปี้ โอ้ เฟรินโก่งคอสุดจะระงับแล้วพุ่งพรวดออกของเก่าออกมาจนหมดท้อง เป็นเอามากนะแบบนี้ โรเปรยพึมพำ ขณะมองเฟรินคลื่นเหียนอาเจียนเป็นรอบที่นับไม่ถ้วนเมื่อคิวทำการทดลองอาการโรค โดยมีคาโลพยายามลูบหลังเอาใจช่วยคนป่วยหนัก โรคประหลาดที่เกิดขึ้นกับเฟรินนับตั้งแต่หนีพ้นจากกำมือกษัตริย์ริชาร์ด โดยอาศัยภาพเงามายาที่คาโลเป็นผู้สร้าง ดาบก็ไม่ได้ เฟรินเปรย ส่งสายตามองเพื่อนผู้หมดสภาพ โอ้ เฟรินโก่งคออีกรอบ เวทก็ไม่ได้ คิวพูดอย่างทดลองอีกหน โอ้ เฟรินโก่งคอ แต่ไม่มีอะไรจะออก แล้วส่งสายตาถลึงจ้องไปที่เจ้านักฆ่าจอมหาเรื่อง ที่ส่งรอยยิ้มยั่วก่อนจะยอมเลิกเล่น เสยผมหงุดหงิดแล้วหันไปด่า นี่ไม่ใช่จะจำอวดสนุกๆเอาไว้ดูนะไอ้คิวบ้า ถ้าแกยังไม่เลิกฉันจะอัดนายแน่ เลิกเล่น เล่นอะไร แกหมายถึงว่า พอแกได้ยินคนพูดเรื่องดาบเรื่องเวทเมื่อไหร่ เออ เท่านั้นล่ะ คนที่เคี่ยวขู่ชาวบ้านถึงได้รู้ตัวถึงความหมดสภาพของตัวเองเต็มขั้น หมดแรงจนต้องแทบอาศัยจับคนที่มาคอยพยุงอยู่ข้างๆไว้เป็นหลัก อาการแบบนี้คงให้คาโลใช้ โรเอ่ยก่อนชะงักขึ้นเมื่อคนป่วยหันมาถลึงตาจ้องให้ถูกห้าม แย้มรอยยิ้มกลิ่มเจ้าเล่ห์ก่อนจะยอมเลิกลา ไอ้นั่นช่วยรักษาไม่ได้ เฟรินถอนหายใจเบาๆ อย่างน้อยไอ้บ้าโรมมันยังรู้ว่าอะไรควรไม่ควร อย่างนี้ก็แย่ คิวว่าแล้วไหวไหล่ อย่างนี้เวลาเกิดต้องปะทะกันจริง แกจะยังมีปัญญาใช้ สบตาถลึงของเจ้าคนป่วยฤทธิ์มาก คิวก็ยอมใช้คำศัพท์ตามเจ้าโรคนต้นคิด ไอ้นั่นของแกอยู่ดีอีกเหรอ โรคทางใจต้องใช้ใจรักษา ถ้าเหตุการณ์อะไรที่ช็อกแรงสักหนก็อาจจะหายเอง โรเปรยด้วยสีหน้าครุ่นคิด นายคงคิดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืน คำเปรยที่พอหลุดจากปากร่างของเฟรินก็เกร็งขึ้นหน้าฉับพลัน ดวงหน้าเคร่งกระด้างอย่างไม่สมเป็นหัวขโมยคนเก่า แม้จะยังแสร้งหัวเราะ คิดอะไร มีอะไรให้ต้องคิด พวกแกสิคิดฉันลืมมันไปหมดแล้ว กับแค่ฆ่าคนสักคนสองคน คิวเปรย คำเปรยที่ได้ยินเสียงตวาดห้วน ไม่ใช่คนสองคนแต่เป็นพันเป็นหมื่น เฟรินพึมพำขมขื่นขณะที่มือไม้เริ่มสั่นเทากับอารมณ์ที่ไม่มั่นคง เจ้าตัวขยับมือสั่นๆ พยายามจะเสยผมดึงสติที่พร่านให้สงบ เพียงแค่นี้ก็กลับเป็นเรื่องยากเย็น ความขยะแขยงในสายพลังที่แล่นพล่านกับสายเลือดในกายตน กำลังจะหลอนสติเธอให้เป็นบ้า เพียงแค่คิดก็แทบอยากจะคลั่ง ดาบเดียวกับความพินาศนับหมื่น ตราบาปที่ตราบนี้ตลอดไปจะไม่มีวันลบเลือน ไม่ใช่ความผิดของนาย เสียงขรึมจากคาโลปลอบ คำปลอบที่เป็นคำโกหกให้หัวใจเธอหวั่นสะท้าน แค่นเสียงหัวเราะขื่นขม ฆ่าคนตายเป็นเบือแล้วบอกว่าไม่ผิด ฉันคงทำได้ แม้แต่นักฆ่ายังอาย เฟริน คิวเอ่ยอย่างนึกสรรหาคำพูดมาปลอบใจเพื่อนคนตรงหน้าไม่ได้ เจ้าคนที่ร่างทั้งร่างเริ่มสั่นเทา แม้ยังฝืนทำร่าเริงเข้มแข็ง ฉันคงต้องรีบเปลี่ยนฉายาจากขโมยไปเป็นนักฆ่า ถ้อยคำราวกับจะฟังให้เป็นล้อเล่น แต่ไม่มีเพื่อนคนไหนร่วมหัวเราะขำขัน เมื่อเสียงนั่นเครือบ่งอารมณ์ชัดของเจ้าของคำพูด แกว่าฉันจะเป็นได้ดีไหม เฟรินกลั้วหัวเราะแห้งแล้ง หยาดน้ำตาไหลพรั่งพรูอย่างห้ามไม่ได้ หยดน้ำตาใส นองสองข้างแก้ม แม้ปาดแล้วเช็ดอีกก็ไม่เหือดหาย เช่นเดียวกับความจริงที่ไม่อาจลบเลือน ทุกอย่างพินาศในอึดใจ เพียงอึดใจเดียวที่เฟรินเดอบาโรวาดดาบสังหาร ฝุ่นมันเข้าตา เด็กสาวแก้ตัว หัวใจที่อ่อนล้าและหวั่นไหว แม้เพียงจะยังฝืนทำเข้มแข็ง เป็นความเข้มแข็งที่สิ้นสุดลงเมื่อคาโลสบถพึมพำก่อนดึงร่างทั้งร่างเข้าสู่อ้อมแขน ร่างที่ดึงดันชั่วอึดใจก่อนจะทิ้งตัวปล่อยโฮอย่างลืมความอายและศักดิ์ศรี ในตายังคงบวมช้ำกับความหงุดหงิดที่เกิดจากความอายที่ดันไปร้องไห้ซบอกคาโลต่อหน้าต่อตาเพื่อนอีกสองคน แต่ความว้าวุ่นในใจก็ค่อยสงบลงมาหลังจากซัดโฮไปไม่รู้นานเท่าไหร่ บาปที่เธอยังไม่อยากยอมรับและเลือดในกายของเธอก็ยังคงน่าขยะแขยง ความผิดก็คงเป็นความผิด ถึงวิ่งหนีสุดขอบฟ้าก็คงหนีไม่พ้น แต่เธอก็ยังคงค่อยๆยอมรับไป ก็หวังว่าวันหนึ่งจะยืนหยัดยอมรับมันได้ ข้างหน้าจะถึงด่านตรวจเข้าเมืองเวนอน เสียงโรดังขึ้นดึงความสนใจจากเพื่อนๆ เส้นทางเดินเริ่มหนาแน่นไปด้วยผู้คน ขบวนเกวียนกับรถม้าเริ่มบ่งความคึกคักของพื้นที่บริเวณชายแดนเชื่อมต่อ งั้นเราคงต้องวางแผนกันก่อนว่าจะข้ามด่านกันยังไง คาโรเปรยจริงจัง แต่บอกก่อนนะว่าไอติดขบวนรถม้าชาวบ้านอย่างคราวที่แล้วไม่เอาแล้วนะ หลับเพลินๆโผล่อีกทีไม่รู้พาไปไหน คิวว่าขึ้นบ้าง สบาย แล้วเสียงใสเดียวจากสาวน้อยหนึ่งเดียวก็ดังขึ้น เรียกสามหนุ่มให้หันควับไปมอง ก่อนที่หนึ่งหนุ่มจะเริ่มหมุนคิ้วเครียด หนึ่งหนุ่มสีหน้างุนงง ขณะที่หนุ่มคนสุดท้ายเริ่มจะแย้มรอยยิ้มในตาสีม่วงเป็นประกายระริก แถมรีบซักอย่างสนใจ แกมีแผน แล้วเมื่อไหร่ที่แกเคยเห็นฉันจนมุมวะ นั่นแหละแย่ที่สุด เสียงดังอย่างเข็ดเขี้ยวในใจของเจ้าชายแห่งคาร์นาวาล เมื่อสาวน้อยที่พอสร่างซึมก็กลับมาแผลงฤทธิ์ซ่า แม่ตัวแสบที่ซ่าได้แม้ว่าในตาคู่โตจะยังบวมช้ำ จมูกจะยังติดแดงนิดๆ แล้วหน้ายังจะติดเขียวๆ มันน่านัก ความหงุดหงิดผุนพรายในใจคาโร เมื่อแม่สาวน้อยของเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินดุ่มๆเร็วๆไปที่ด่านตรวจโน่นแล้วถามไอคิวตัวดี ยังตามหล่อนติดๆไปนั่น ให้เฟรินจัดการจะดีเหรอคาโร เสียงบ่งความกังวลใจนิดหน่อยจากเจ้าคนจากริสทอร์ ไม่คิดว่าดีแล้วทำไมแกไม่ห้าม เสียงเครียดย้อนขวับจากคนถูกถาม ในตาสีเขียวบึ่งกว้างนิดๆกับคำย้อน ก่อนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆกับกระเซ้า เจ้าชายยังเอาไม่อยู่แล้วขอทานอย่างฉันจะไปทำอะไรไหว อาหารที่ดีสุดรีบๆไปจัดมาเลยเข้าใจไหม เสียงขึงขังจากสตรีเดียวบนโต๊ะ ผู้รับออเดอร์ก้มหัวร้องครับครับก่อนรีบหายตัวไปท่ามกลาง ในตาบ่งความสนใจจากเหล่าผู้คนกับอีกหลายโต๊ะในอาหารชั้นเลิศจากเมืองเวนอน งุนงงสงสัยที่กลุ่มเด็กรุ่นสี่คนในชุดแสนจะขมุกขมอม มานั่งวางมาดอยู่ที่หัวโต๊ะดีที่สุดในร้านอาหารระดับภัตตาคาร แถมสั่งอาหารชั้นหรู เด็กผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเกือบๆจะดูน่ารัก ในชุดที่ทั้งโทรมทั้งสกปรกขาดรุ่ย ดวงตาคู่โต แดงช้ำราวกับการร้องไห้มาอย่างหนัก จมูกรั้นๆออกจะยังแดงๆ แต่เจ้าหล่อนกลับเป็นคนที่เสียงดังที่สุด เด็กผู้ชายตัวไล่ๆกัน คนข้างตัวคุยกันติดลม ลูกตาที่ตวัดมองมาฉายแววตื่นเต้นที่กลบไม่มิด ในตาสีม่วงแน่นมักจะฉายแววบางอย่าง ให้ผู้ลอบมองรู้สึกหนาวๆร้อนๆแม้ว่าเจ้าของจะเป็นแค่เด็ก คนถัดมานั่นตัวไม่ใหญ่ผิดกันเท่าไหร่ ดวงหน้าเปื้อนรอยยิ้มเสมอแต่ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ในตาสีเขียวฉายประกายระริกยามสบมองกับคนรอบๆ แต่สภาพเครื่องแต่งกาย มองยังไงก็ขอทานเดินดินชัดๆ สรุปโดยเผินๆก็เห็นจะมีเจ้าคนตัวโตกว่าเพื่อนคนเดียวที่ดูมาดเหมือนเจ้าชายพลัดถิ่น สูงขาวมาสง่าอกผายไหล่ผึ่ง ดวงหน้าเคร่งขรึม ในตาสงบเย็น แม้บัดนี้ ทั้งเครื่องแต่งกายและเสื้อผ้าก็ไม่ได้ต่างจากเจ้าคนขอทานคนข้างๆสักเท่าไหร่ หรือจะเป็นคณะเจ้าชายตกสำรวจ ความคิดของเหล่าผู้คนที่กำลังกระซิบกระซาบชำเลืองมองมาที่โต๊ะกลาง เป็นการกระทำที่ทำให้ในตาของคาโลชักเย็นเยียบลงไปทุกที ขณะที่รอยยิ้มบนดวงหน้าของขอทานแห่งริสทอร์ก็แย้มยิ้มกว้างขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แน่นอนว่าทั้งหมดไม่ได้กระเทือนสองสุดยอดขโมยกับนักฆ่าที่คุยกันอย่างสบายอุราอยู่นี่เลยแม้แต่นิดเดียว แกนี่มันแน่จริงๆ พับผ่าสิเฟริน แค่บอกว่าเป็นผู้สืบราชการลับสมเด็จพระจักรพรรดินีเท่านั้นก็ได้ผล มุกนี้ฉันนึกไม่ถึงจริงๆ น้ำเสียงกระซิบกระซาบออกจากเบา แต่บ่งบอกการยกย่องจากคิวเพื่อนซี้ ในตาสีม่วงคมปราบแพรวระยับ ฉันบอกแกแล้วว่าแกยังเห็นโลกน้อยนักคิว แต่หายห่วง เจ้าคนเห็นโลกมากๆตบบ่าเพื่อนพร้อมเกทับ อยู่กับฉันเรื่อยๆ รับรองมีอะไรฉันถ่ายทอดให้แกหมดแน่ อย่างนี้ตอนข้ามด่านโคมานคราวก่อนให้นายจัดการซะก็ดี ป่านนี้คงเข้าเดมอสไปแล้วไม่ต้องมาวุ่นวายอย่างนี้ คิดว่าเท่านี้เฟรินรอคอยกระโดดหมับรับความดีความชอบทันควัน ฉันก็เสนอแล้วแต่พวกแกไม่ฟัง บทสนทนาที่ทำให้โรยิ้มกว้าง แต่ความเครียดกลับพุ่งจี๊ดเข้าสู่สมองคาโล ยืนยันหนักแน่นในใจว่าต่อให้ต้องปะทะอีกกี่ริชาร์ดแผนการอุบาทนั่นก็อย่าหวังจะได้ลอง แต่อึดใจต่อมาเสียงสนทนาในห้องอาหารทั้งหมดเป็นต้องหยุดกึก เมื่ออาหารรสเลิศที่ควรจะนำมาเสิร์ฟกลับเป็นดาบใหญ่กับไม้พลองท่อนโต แต่ไม่ทันศึกตอบโต้จะเริ่ม เฟรินก็ตบโต๊ะปั้ง เอ่ยเสียงกร้าว นี่มันหมายความว่ายังไง ไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยหน่อยสิ ไม่ต้อง ฉันอยู่นี่แล้ว ไอ้หนูนักต้ม คาโรหน้าเครียด โรกับคิวชักเริ่มหน้าตื่น ขณะที่ไอ้หนูนักต้มยังคงทำหน้าเกรี้ยวกราด จนเพื่อนๆต้องนับถือว่ามันช่างเรียนวิชาหน้ากากฟาโรห์ได้ถึงแก่นดีนัก นักต้ม เฟรินร้องเสียงสูง ว่าใครเป็นนักต้มบังอาจมากไปแล้ว คิดว่าฉันจะบอกว่าฉันเป็นผู้สำเร็จราชการลับนั่นฉันล้อเล่นงั้นสิ เด็กสาวปฏิเสธเสียงแข็ง ขณะที่เพื่อนผู้ร่วมรายการตุนชักไม่อยากร่วมในสถานการณ์ที่ลองจับถูกได้ ข่าวคงแพร่สะพัด เพียงแค่คิดดวงหน้าคาโลก็เริ่มขึ้นสีจาง คิดหรือว่าเรื่องแค่นี้จะมีใครกล้ามาล้อเล่น น้ำเสียงเข้มๆของเฟรินบัดนี้ทรงอำนาจได้ไม่แพ้เจ้าชายองค์ไหน แต่มันชวนให้เจ้าชายตัวจริงอยากจะเอาดาบเฉาะหัวมันซะ สีหน้าเจ้าของร้านบ่งบอกการลังเล โดยเฉพาะเมื่อในตาทุกคู่จับมองมาเป็นตาเดียว ก็แล้วท่านผู้สำเร็จราชการอีกคนข้างใน อีกคน เฟรินขึ้นเสียงสูงขณะที่หัวใจเพื่อนๆเหลินฮวบไปที่ตาตุ่ม เจอผู้สำเร็จราชการตัวจริงเข้าให้แล้ว หมอนั่นเอาเหตุผลอะไรมาปรักปรำว่าพวกฉันเป็นนักต้มตุ๋น น้ำเสียงเฟรินกลับมาเย็นเยียบบ่งบอกความโกรธ ชวนให้เพื่อนๆผวา รู้ได้ยังไงว่าพวกฉันไม่ใช่ตัวจริง แล้วฝ่ายนั้นเป็นแค่นักต้ม เป็นครั้งแรกที่เหล่าเพื่อนพ้องลงความเห็นต้องการจะตัดเพื่อนกับเจ้านักยอดตุ๋น โดยเฉพาะเมื่อเสียงห้าวเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง ไหน ใครที่ไหนมาว่าฉันเป็นนักต้ม ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะชอบอกชอบใจจากเจ้าของร้าน ที่เจ้าชายแห่งคาโนวาตัดสินออกคำสั่งในใจ ต้องจับสั่งฆ่า ปัดโธ่ ที่แท้ก็ธิดาแห่งความมืดและสหายที่โด่งดัง โถ แล้วก็มาหลอกว่าเป็นผู้สำเร็จราชการแห่งเวนอน ตามสบายครับตามสบาย เดี๋ยวผมจะจัดการเอาอาหารที่ดีที่สุดมาให้ ทันทีที่เจ้าของร้านพาหายตัวลับไป อึดใจเดียว อาหารเลิศหรูราคาแพงที่ไม่ค่อยมีใครกล้ามานั่งก็เต็มพรึบไปด้วยผู้คนที่แห่แหนขอกันมาเป็นลูกค้าจนแน่นเอียดเต็มร้าน ไอ้พวกนี้ต้องสั่งฆ่า เจ้าชายแห่งคาโนวาลคำรามเสียงเครียด ส่งสายตาเย็นชากวาดมองผู้คนที่แห่กันมาดูพวกเขาราวกับเป็นจอมอวด ก่อนนึกถึงคำสั่งที่บัดนี้ยังสั่งไม่ได้ คนที่ต้องสั่งฆ่าก่อนใคร สองพ่อลูกตระกูลเดอบาโร สองพ่อลูกยอดนักตุ๋นที่บัดนี้เขย่าอารมณ์เจ้าชายคาโลให้ม่านน้ำแข็งที่บางลงทุกทีกำลังจะแตกเพลงๆ โดยเฉพาะเมื่อเสียงหัวเราะชอบใจของสาวน้อยตัวดีที่ฟังกวนอารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆ แผนของพ่อนี่มันมาเหนือเมฆ คิดจะทาบรอยพ่อยังอ่อนหัดอีกหลายขุมนักไอ้หนูเอ้ย ปะโถก็พ่อนั่นแหละ ก็ไม่รู้จักรีบๆถ่ายทอดบอกซะก่อนนะว่า ถ้าวิทยายุทธพ่อถ่ายทอดไม่ทัน เกิดมันสูญมันไป ไม่ใช่ความผิดของฉันด้วย สูญไปนั่นแหละยิ่งดี เสียงคำรามตอบในใจของเจ้าชายคาโร แล้วนี่ท่านมาดัสไปไงมาไงถึงโผล่มาที่นี่ละฮะ โรชวนคุยยิ้มแย้มแจ่มใสคำยกย่องเติมท่านดูท่าจะถูกอกถูกใจสุดยอดหัวขโมยไม่หยอกถึงกับหัวเราะลั่น ก็เล่ร่อนไปเรื่อยๆได้ข่าวว่าแถวนี้กำลังคลึกครื้นก็เลยแวะๆมาดู คลึกครื้นหรือกำลังจะมีอะไรน่าสนุกคิวถามควับมาดัสสบตาด้วยก่อนหัวเราะต่ออีกนิดหน่อยรีบแจกแจง แล้วจะมีอะไรสนุกไปกว่าศึกชิงธิดาแห่งความมืดของพวกคิงทั่วเอเดนละวะไอ้หนู ไม่ว่าเปล่าตบป้าไปที่ไหล่ของเจ้าคนเป็นลูกที่ตอนนี้สำลักอาหารคอกแคกก่อนบ่นสะอุบในใจถึงไอ้พ่อบ้าที่ดันตบมาได้ซะแรง แล้วพ่อก็โผล่หัวมาร่วมแจมงานสนุกกับเขางั้นสิ เฟรินแยกเขี้ยววับส่งให้อย่าบอกนะว่าจะร่วมลงมือชิงธิดากับพวกศึกคิงบ้าเลือดนั้นด้วย ค่าหัวของแกก็ไม่งาม งามไม่หยอกมาดัดต่อ กลัวหัวเราะขบขันให้คนเป็นลูกแยกเขี้ยวหงุดแต่เงินเดิมพันในวงพนันขันต่อนี่สูงกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเพราะแกนั่นแหละเมืองที่กำลังจะเฉาเมืองนี้ถึงได้พากันคึกคักมีทั้งพนันว่าใครจะได้ตัวแกมีทั้งลงถือหางว่าแกจะหนีไปถึงเดมอสหรือเปล่า มีแม้กระทั่งว่ากี่วันแกถึงจะยอมมอบตัว ถ้อยเจรจาที่ทำให้ไม่ต้องเดาก็รู้เจ้าของร้านนี้มันต้องถือหางข้างธิดาแห่งความมืดคาโรหมายโทษเจ้าของร้านงี่เง่าไว้รองจากสองหัวสายสกุลเดอบาโร ยิ่งเมื่อศึกเมื่อวานเล่ากันดังกระฉ่อนสามเมืองแปดเมืองเขาว่าพวกแกสี่คนเล่นงานควีนอเมซอนนักบวชเอเธนกับไอ้อ้วนริชาร์ดจนหมอบตะแก่เรียบบ้านเมืองพังราบเป็นหน้ากลองล่อตั้งแต่ชายแดนแอเรียสเวนอนคานาวานจนไปจบที่บารามอสคำกล่าวที่ทำให้เฟรินหน้าถอดสีซีดก่อนหลุบในตาคู่โตลงอย่างสะเทือนอารมณ์ลึก ถึงฉันจะไม่อยากยอมรับแต่งวดนี้ต้องขอยกย่องผาปฐพีมันหน่อย อุบ อาการลูกสาวที่ทำให้คนเป็นพ่อชะงักแม้ปากจะยังพูดพล่าม แล้วนี้เขายังลือกันอีกว่างานนี้คทาแห่งพลัง สาวน้อยเริ่มโก่งคออย่างเริ่มคุมสถานการณ์ยากคิ้วเข้มของมาดัสถึงได้เริ่มหมุนจัด กับคทาพิพากษาเท่านั้นแหละ ร่างทั้งบ้างก็ยกมืออุดปากและวิ่งรุนๆหายวับไปด้านหลังทิ้งให้คนเป็นพ่อนั่งหน้าเคร่งหัวคิ้วขมวดอย่างพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ยากจะเข้าใจ ในตาสีน้ำตาลของนายบาดัสบัดนี้กวาดมองเด็กหนุ่มร่วมโต๊ะทีละคนความในบางอย่างจากลูกตาเริ่มทำเอาหนุ่มแต่ละคนหนาวๆร้อนๆอย่างบอกไม่ถูกแม้จะยังตีความไม่กระจ่างนักเสียงซุบซิบนินทารายล้อมก็เริ่มแซดผ่านไปอึดใจสาวน้อยคนเดิมที่ดวงหน้าซีดเซียวก็เดินสโลสเลกลับมาที่โต๊ะในสภาพหมดแรง เฟริน เสียงเคร่งเพ่งจากเจ้าชายคาร์นวาลเริ่มก่อน แกควรจะบอกพ่อ นัยน์ตาสีน้ำตาลขึงกลับไปจ้องถึง นี่มันจะให้เธอเอาเรื่องน่าอายพรรค์นั้นไปเที่ยวป่าวประกาศ ทั้งที่มีคนรอฟังกันเต็มพรึบ นั่นสิ นายควรจะรู้นะว่าการอย่างนี้ปิดยังไงก็ปิดไม่มิด คิวเอ่ยขึ้นบ้าง เฟริน มาดัสเอ่ยเรียก แต่คนถูกเรียกบัดนี้ชักเริ่มหงุดหงิด รีบบ่ายเบี่ยงอย่างไม่อยากพูดถึง น่าพ่อไม่มีอะไรหรอก ไม่มี มาดัสทวนหน้าเครียด บอกไม่มีก็ไม่มีสิ ปะโถ สาวน้อยชักดวงหน้าขึ้นสี ไม่มี คิวทวนแล้วไหวไหล่ เดี๋ยวแกก็โอกอากอีก โอกอากอีกมาตั้งแต่เช้า เกิดเป็นลมไปจะว่ายังไง อ่าฮ่า เสียงอุทานจากผู้ฟังรายล้อม พอสายตาของพวกเฟรินหันไปมองอย่างงุนงงแถมแกมรำคาญ นัยน์ตาพวกนั้นก็พากันหลบวูบ แล้วเริ่มอาการซุบซิบ เสียงซุบซิบที่สร้างความรำคาญใจให้กับกลุ่มผู้สนทนา โรเริ่มถอนหายใจก่อนเอ่ยขึ้นใหม่ ถ้างานนี้จะมีใครสักคนที่ผิดที่สุด พวกเราก็น่าจะผิดพอๆกัน ทั้งที่รู้ว่าเฟรินแพ้เอามาก ก็น่าจะเลิกได้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เลิกกัน ใช่ เฟรินรับขวับ ชักเริ่มหน้าตาใส เริ่มมีช่อง พวกแกสามคนละผิด ทำไมมารุมฉันเมื่อเช้าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ อ่ะฮ่า เฟริน เสียงอุทานของคนรายล้อมเริ่มดังกระหึ่มพอกับเสียงตวาดลั่นของมาดัสที่บัดนี้ หน้าตาหูแดงก่ำไปหมด โธ่พ่อบอกแล้วว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แก แกลมหายใจออกหูออกปากยังจะหายใจไม่ทันด้วยความโกรธที่บัดนี้พุ่งจี๊ดขึ้นสมอง ร่างทั้งร่างสั่นระริก แกโอกอากแล้วบอกว่าไม่มีอะไรนี่นะ เอ้า ก็โอกอากธรรมดา นี่มันไม่ได้เหรอ โอกอากธรรมดา น้ำเสียงมาดัสพุ่งไต่เพดานจนเกือบทะลุฝ้า แล้วก็เมื่อไหร่ที่แกหัดโอกอากจนเป็นธรรมดาฮึ ไอ้เฟรินบ้า เฟรินกระพริบตาปริบๆ งงงงวยงวยด้วยไม่เคยเห็นพ่อมาดัสจะโกรธจัดมากมายขนาดนี้ ดวงหน้าอวบอูมแดงก่ำจรดหัวใสๆแล้วยังลมพายุที่พุ่งออกจากจมูก จากหูจากปาก ทั้งดูน่าขัน ทั้งดูน่าแปลก นี่พ่อเป็นห่วงเธอมากขนาดนี้เชียวเหรอ ความจริงที่รับรู้ทำให้หัวใจพองโต หรือเธอจะยอมรับความจริงกับพ่อดี ความลังเลยังไม่อาจตัดสิน มาดัสก็ตวาดป่าราบ บอกมาซะดีๆว่าระหว่างพวกมันสามตัว ใครทำให้แกเป็นอย่างนี้ โกรธและพาลด้วยแฮะพ่อเรา เฟรินขบขันกับถ้อยคำและสีหน้าของพ่อ ก่อนจะตัดสินใจไม่อยากให้เพื่อนลำบาก ไม่ใช่ความผิดของพวกมันหรอกพ่อ ทั้งหมดเพราะฉันเองที่ไม่ดี ตึ้ง คำสารภาพของลูกสาวที่เล่นเอาร่างทั้งร่างของนายมาดัสเดบาโรล้มฟาดไปกับพื้นไปเรียบร้อย ไม่ใช่ทุกวันที่ราชาหัวขโมยที่ถนัดแต่ต้มคนอื่นจะรู้จักกับอาการโกรธจนเป็นลมสลบเหมือด